โอ้นั่งนั่งท้ายๆเลยเหรอ โอ้ นั่งเรือในคลองแสนแสบ กำลังจะไปงานที่ วัดมหาธาตุนะครับกำลังเดินทางช่วงนี้กำลังเดินทางไปวัดมหาธาตุ ได้ ละสิบสองบาท นี่นี่นี่ตังนี้ เอาบัตรป่ะ พอดีวันนี้มีบัตรเบ่ง สามารถลดได้ครึ่งราคา วันนี้เหมาเรือไปนะครับ คุณอาทิตย์ เราเหมาเรือไปใช่ไหมเนี่ย เหมาเรือไปเหรอ เท่าไหร่เนี่ย อ๋อวันนี้ค่าใช้จ่ายสูงมากกันเนี่ย เหมาเรือคลองแสนแสบ ไปทำบุญที่วัดมหาธาตุนะครับ ต้องต่อเรืออีกแล้วครับ เรือสุดสายแค่แค่นี้เฉพาะช่วงนี้ แต่ต้องไปต่ออีกลำหนึ่ง นะครับ ลำนี้ ลำนี้ก็เดินทางต่อไปแต่ว่า ผู้ที่จะเดินทางต่อไปอีกจะต้องไปต่อเรืออีกนะครับนั่งรอตรงนี้เหรอ นั่งรอเรือนี้ใช่ไหม เรือจะมาเนี่ยเหรอเนี่ยไอ้ลำนี้ป่ะ อ๋อนั่งลำนี้ไปใช่ไหม โอ้ก็มาต่อต่อเลยนี่ทำไมไม่ให้ไปเที่ยวเลี้ยว มันไม่ไปรอดเดียววะ ต่อทำไมวะ น่าจะไปได้เลย นะน่าจะไปได้เลย อ่านั่งโต๊ะเก่าเหรอ นั่งโต๊ะเดิม นี่ก็เหมามา เหมาเรือไป คุณอาทิตย์นะวันนี้แหมคุณเหมาเรือให้ผมนั่งเลยนะเยี่ยมมาก นี่ครับเรือเหมา จากแม่น้ำอ่าคลองแสนคลองแสนแสบ เรือด่วนคลองแสนแสบ วันนี้คุณอาทิตย์ใจปั้มมาก เหมาเรือให้นั่งเลย เรือด่วน คลองแสนแสบด่วนจริงๆครับวิ่งเร็วมาก
ตรงนี้ไม่ได้วาง
เหรอ
ตรงนี้ต้องรีบวางก็เลยต้องรีบ speed ตรงนี้
เหรอ
ไม่ได้วาง
วังเหรออ๋อ อ๋อตรงนี้เป็นวังเหรอ
สยามสยามพารากอน
อ๋อ ถึงตรงนี้ต้องชะลอแล้วใช่ไหม
ต้องเรียก
วิ่งเร็วไปนะเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้โอ้โหมันวิ่งน่ากลัวมากเร็ว
เขาเพิ่งเอาเวลาทดแทนมาเอาเวลาตรงนู้นมาทดแทนตอนนี้
เมื่อกี้มันเหยียบรถถ้ารถนะคงวิ่งประมาณร้อยกว่า
อ่าก็เลยเพื่อเพื่อทดแทน
นี่ครับ นี่นะครับเรือด่วน เรือด่วนแม่น้ำคลอง เรือด่วนคลองแสนแสบนะครับ เรือด่วนคลองแสนแสบ เรือด่วนคลองแสนแสบนะครับ ตอนนี้ก็ได้ลดความเร็วลงไปหน่อย เมื่อสักครู่นี้วิ่งเร็วเต็มที่อัดเต็ม speed ครับ วันนี้โชคดี มีเพื่อนใจดีเหมาเรือให้นั่ง นี่นะครับคุณอาทิตย์ เหมาเรือให้นั่ง อ่ะผมนึกว่าผมนึกว่าถึงแล้วนะเมื่อกี้ยังไม่ถึงเหรอ ยังไม่ถึงเหรอ เรือด่วนครับด่วนจริงๆ เรือซิ่ง เรือด่วนครับด่วนจริงๆครับ วิ่ง น่าจะความเร็วของพอๆกับรถประมาณเจ็ดหรือแปดสิบน่าจะถึงร้อย น่าจะเดินเต็มที่ ที่เห็นอยู่นี่ครับคือ ที่เห็นไกลๆก็คือภูเขาทองนะครับ ภูเขาทอง มาลงเรือ ใต้ สุดท้ายที่เรากำลังจะไปวัดมหาธาตุนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรือ เรือด่วนคลองแสนแสบนะครับ วิ่งด่วนมากวิ่งเร็วมาก เยอะมากเนี่ย ความเร็ว คนเป็นโรคหัวใจสงสัย ช็อกแน่ <laughs> นั่งเรือด่วนสายนี้วิ่งเร็ว ตอนนี้เราก็มาต่อรถสามล้อนะครับ กำลังจะเดินทางไปวัดมหาธาตุ ระยะทางประมาณสองกิโลถึงไหม
เดินกัน
นี่ครับ นั่งรถสามล้อ
ประมาณสามกิโล
ประมาณสามกิโลค่ารถหนึ่งร้อยบาท สามล้อบอกว่ารถติดมากต้องราคาประมาณนี้ ไม่งั้นไม่เหลืออะไร ไปกับเวลาหมด ตอนนี้กำลังมีมีมีขบวนเหรอครับ แล้วเขาเขาเขาจะเริ่มขบวนจากตอนเวลาเท่าไหร่ถึงเวลาเท่าไหร่
อีกสักพักนี่แหละครับ
อ๋ออ๋อตอนนี้กำลังจะเริ่มใช่ไหม มีมีมีใครเสด็จป่ะ
มีครับ
ใครใครเสด็จละ ทราบไหม
ขบวนใหญ่ครับ
อ๋อ วันนี้จะมีวันนี้จะมีขบวนด้วย
วัดราชดาก็ให้เขาบอกด้วยเขาบอกสวยด้วย
ว่าไงนะ
วัดราชเนี่ย
อ๋อ อันนี้สวยมากตรงนี้ไม่ใช่เหรอเมื่อก่อนนี้โรงหนังใช่เหรอโรงหนังเฉลิมไทยอะตรงนี้ป่ะเหรอ
ใช่ตรงเนี้ย ระวังด้วย
รู้ไอ้ไอ้เรื่องนี้เคยล้มเมื่อตอนที่ ไปเอา
เนี่ย มันงานไม่เคย
อะ
ประเทืองเนี่ย
โอ้
งานเนี่ยศิลปะเนี่ยอาจารย์ประเทือง
อ๋อ
คนดังอ่ะ
ใครนะ
อาจารย์ประเทืองเอ็มเจริญ
เหรอ
อ่า
เขาเขามาเปิดเฉพาะวันงานนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วครับก็จะมีจะทราบไหมเรือเรือหมดเวลาเท่าไหร่ ฮะ ครับ สองทุ่มเหรอ แล้วเวลาขากลับมาเรียกรถมีรถรอตรงไหน
ได้ทุกที่ครับ
มีใช่ไหมหาได้ไม่ยากใช่ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยว ผมกลัวว่าไอ้ดีมันจะไปวันนี้ เพราะเพราะว่าผมพูดกับมันว่าน่าจะไป ถ้าเดี๋ยวให้เพื่อนมันนั่งรถ ทัวร์ไป
สองทุ่มนะ
ถ้าเพื่อนมันโอเคไม่ไม่เป็นไรก็ไปคืนนี้ ใช่เราก็อาจจะเดินเที่ยวสักหน่อยแล้วก็ไอ้ดีมารอที่บ้าน
เพราะลำสุดท้ายบอกจากท่า
อ๋อเรือประมาณเลิกประมาณสองทุ่มใช่ไหม
ใช่ครับต้องก่อนนะ
ครับ
ถ้ามาช้ากว่าสองทุ่มเนี่ย
เรือมันเร็วดีไง
ก็คือถ้าจากทุ่มกว่าเข้าไปจะวิ่งยาวไม่ต้องต่อต้องต่อเรือ เรือยาวไม่ต้องต่อ
บริเวณวัดมหาธาตุนะครับ เห็นได้ว่ามีร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยครับ ทางเข้าวัดนะครับ
ว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปสงสัยอย่าไปคิดว่าโอ้ปาณาติบาตห้ามฆ่าสัตว์นี่พระท่านห้าม ไม่ใช่พระห้ามนะพระพุทธเจ้าพูดไปนานแล้วอยู่ในนี้ชัดเจนเลย นะ สองก็คืออทินนาทานไม่ต้องไปลักไปขโมยของใครพระพุทธเจ้าก็พูดในนี้ สาม ไอ ไปผิดประเวณีเขาอ่ะพระพุทธเจ้าก็พูดในนี้สี่ก็คือมุสาวาท
อ๋อนี่ไง นี่เดี๋ยวมานั่งฟังเทศน์ในนี้ ไปเดี๋ยวไปนั่งฟังเทศน์สักหน่อยก่อนมาแล้วเนี่ย นี่มีผ้าอะไรเนี่ย ผ้าอะไรวะคุณอาทิตย์ ฮะ
ก็พิมพ์ลง หายาก
ผืนเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ได้
ผืน
เขาไม่ได้ขายเขามาโชว์
มาโชว์ใช่ไหม เอา เดี๋ยวไปนั่งไปนั่งฟังเทศน์หน่อย ไปชมชมเดินชมเดินชม อะไรนะเอาที่หอคัมภีร์ อ๋อผ้าหอคัมภีร์ โอ้คนเยอะนะข้างในมีคนฟังเทศน์เยอะ
ช่างคัมภีร์ใบลาน
หืม
เขียนเขียนใบลาน
นี่ใบลานสมัยก่อนนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ใบลานพระไม่ใช้แล้วมั้งใช้เป็นหนังสือมาแล้วนะ
ไม่ใช้แล้วแต่ว่าก็เนี้ยบมาก
สมัยที่ผมบวชยังมีอยู่นะ
ไอ้นี่อันนี้พิมพ์แล้วมั้งเนี่ยนะ
เออพิมพ์แล้วพิมพ์แล้วพิมพ์แล้ว
อันนี้พิมพ์แล้วนะอืม
ใช้พิมพ์แล้ว ไม่เก่าเท่าไหร่ไหม ถ้าเก่ากว่านี้ต้องเขียนนะนี่พิมพ์แล้วใช่ไหม
เนี่ย
อันนี้คือเขียนใช่ไหม
เขียนนะเขียน
นี่ตัวเขียนใช่ไหมเนี่ยใบลาน นี่ใบลานเขียนใช่ป่ะเขียนใช่ชัวร์ป่ะดูให้ดีๆดิ
เขียนที่อันนี้เขียน
ตัวเขียนใช่ไหมเขาเขียนได้ขนาดนี้เหรอ
ใช่โอ้โหฝีมืออยู่แล้วเทคนิคเทคนิคชั้นสูง
เออแต่คุณก็เขียนสวยนะมาตอนที่งานแม่คุณเขียนมันยังกับพิมพ์เลย ต้องไม่ใช่คนทั่วไปจะเขียนได้นะ
อืม
ไปเดินไปดิ หน้าอนุสาวรีย์ขององค์พระบาทสมเด็จพระรัชกาลที่หนึ่งนะครับ รัชกาลที่หนึ่งแล้วก็อันนี้ก็ รัชกาลที่สิบด้วยนะครับอยู่ด้านหน้า อันนี้เป็นอนุสาวรีย์ของ รัชกาลที่หนึ่งนะครับ
ใส เพราะมีเธอชิดใกล้ สบตา ยามสายลมพริ้วในคืนค่ำ ยังอุ่นใจ ทุกครา ทุกคืน
พุทธราชสีมาธรรมเสวี สำเร็จองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยพระปัญญาบารมี เอาชนะพญามารนะที่ยกทัพมา ทวงบัลลังก์นะ ผมชอบมากเลยคือเนื้อแกงเนี่ยเข้มข้นมาก ใช่ไหมครับอ่ะก็แวะมากันได้เลยนะครับ กับร้านป้าแว่นจังหวัดเชียงรายขอบคุณเจ้านัก <laughs> เอาน่ารักจังเลยนะตลาดวัฒนธรรมของเรานะครับ อีกหนึ่งร้านครับกับน้ำพริกก้นครัว ที่นี่ต้องมาเลยเขามีสามน้ำพริกนะฮะ
คือจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะอยากเอามาอวดหลายๆน้ำพริกแต่ทีนี้นะกลัวมันจะเกลือเกินไป
ครับ ครับ
เอาไอ้ที่แบบเอามายั่วยวนใจแล้วเขาน่าจะได้กลับมาหาเราอีกนะคะนะ
อื ม
อันนี้น้ำพริกปลาสลิด
ทำแบบเป็นแห้งอืม
เป็นแห้ง หาทานอร่อยอร่อยยากเดี๋ยวนี้มีแต่แบบเป็นอุตสาหกรรมนะแต่อันนี้จริงจากก้นครัวคนกาญจนบุรีนะคะนะ
ครับ โอ้
นี่แล้วก็อันนี้น้ำพริกขี้กา
ครับ คืออะไรครับพี่กา
เป็นเอ่อเป็นคือคำว่าขี้กาเนี่ยมันก็เหมือนมีเห็นเม็ดพริกมีพริกเผามีเห็นแดงๆดำๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเรียกน้ำพริกขี้กาซึ่งไม่ใส่เนื้อสัตว์แต่จะปรุงเป็นแบบว่ามีความกลมกล่อมเปรี้ยวเค็มหวานอยู่ในตัวเป็นน้ำพริกพื้นฐานของคนไทยนะคะ
ครับ อืม อืมครับ
นะคะน้ำน้ำพริกพื้นฐานของคนไทย
ครัวทิศครัวทิศ
ถ้าได้ลองสักครั้งจะไม่อยากทานน้ำพริกอื่นนอกจาก
ดูที่มีอะไรตรงเนี้ย
โอ้
น้ำพริกกะปิ
อ๋อ
ผมดูว่ามันมีผ้าอีสานหรือเปล่า
<laughs> ก็คือเดี๋ยวก่อนนะมีน้ำพริกปลาสลิดแบบแห้งมีน้ำพริกขี้
ค่ะ
ชอบซื้อไปฝากเขา
กาแล้วก็มีน้ำพริกกะปิด้วย
ซื้อไปฝากเอ๋หน่อย
กะปินี่นะนี่ถ้าน้ำพริกกะปิของจริงคนไทยต้องเข้มๆอย่างนี้ค่ะ
ครับ ใสๆนี่ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่คือมันเนาะแต่ว่ามันไม่ได้ยุคใหม่สมัยใหม่เนาะต้นทุนอะไรอะไรมันก็สูงไปหมดถ้าน้ำพริกทานให้อร่อยจริงๆต้องแบบนี้นะ
อ๋อ ครับผม ครับ อ่าถามที่นี่เวลาเขาเสิร์ฟเสิร์ฟยังไงครับอาจารย์
อันนี้ก็จะเป็นเสิร์ฟกับข้าวแล้วก็มีผักเสิร์ฟให้นะคะแล้วเขาก็จะมีแกงป่าแบบคนกาญจนบุรี
ครับ แซ่บอีกแล้วโอ้โหมันร้อนแรงจริงๆฮะ
นะ บอกให้โรคภัยอะไรก็สู้ไม่ได้
เฮ้ย
เพราะว่ามีสมุนไพรด้วย
เนาะ ใช่ใช่ค่ะอันนี้เราเน้นเลยถ้าเป็นร้านแนวๆอย่างเงี้ยเราจะเน้นสุขภาพนะคะ
ครัวทิศครัวทิศ
ครับ
นำเสนอ
ก็จากทางจังหวัดกาญเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นของเอ่อทางกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะแต่เป็นสูตรที่เราคิดค้นมาเพื่อ
ครับ
เขาเรียกบำบัดสุขภาพไม่ใช่รักษานะคะแต่เป็นการบำบัดอย่างเช่นน้ำผักบุ้งกานพลูเนี่ย
อืม ครับ